สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ SAN Danchou นะครับ วิดีโอชุดนี้จะพูดถึงการปูพื้นฐานต่างๆ เกี่ยวกับเกม Granblue Fantasy จากประสบการณ์และการตีความของผมเอง ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Granblue Fantasy Wiki และเพื่อนๆที่ได้ให้ข้อมูลนะครับ สามารถย้อนดู part อื่นๆของวิดีโอปูพื้นฐานได้ใน playlist ปูพื้นฐาน Granblue Fantasy นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ
ครั้งนี้นะครับเราจะพูดถึงการส่งต่อ skill ของคลาสต่างๆของ Danchou กันนะครับ ในช่วงเริ่มต้นเกมเนี่ยที่เราเล่นเป็น fighter แล้วค่อยๆปลดคลาสต่างๆมาเนี่ยในคลาสตั้งแต่ role หนึ่งถึงคลาส role สามในส่วนของ skill นะครับ skill ในตัว Danchou จะถูก fix เอาไว้นะครับสอง skill ส่วนอีก skill หนึ่งเป็น skill sub ที่เราสามารถเลือกใส่เองได้ จะเป็นแบบนี้ไปจนถึง role ที่สามนะครับ ตอนนี้ผมลองเปลี่ยนมาเป็นคลาส Weapon Master นะครับ เป็นคลาส role สาม ในส่วนของ Weapon Master เนี่ยก็จะ fix skill มาให้แล้วสาม skill นะครับ และให้เราเลือกใส่หนึ่ง skill แต่ในส่วนของคลาสสี่นะครับ ผมทดลองเปลี่ยนมาเป็น Berserker นะครับของคลาสสี่ มาถึงตรงนี้เนี่ยเขาจะมี skill ของเขาที่ fix ไว้แค่ skill เดียว แล้วเราจะได้ฟรี skill นะครับ คือ skill เลือกใส่เองอีกสาม skill ซึ่งตรงนี้เราสามารถเลือกใส่เป็น Extend Mastery Skill หรือว่า Sub Skill นะครับ ในส่วนของ skill Extend เนี่ย ก็คือ skill ที่เราปลดโดยการใช้ อี เอ็ม พี แลกมานะครับของคลาสนั้นๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เริ่มจากลองคลิกเปลี่ยน skill ก็คือคลิกเข้าไปที่ skill ใด skill หนึ่งครับ เมื่อเข้ามาในหน้าเปลี่ยน skill นะครับ คลิกที่ Filter เลือก Extend Mastery ในตรงนี้เป็น skill ที่ผมได้ปลดเอาไว้แล้วนะครับ โดยการใช้ อี เอ็ม พี ที่ติดกับ Danchou เราสามารถไป Unlock skill ของแต่ละคลาสได้ในหน้า Unlock อี เอ็ม พี นะครับ เราเลื่อนลงไปล่างสุด และทั้งหมดตรงนี้คือ skill ที่ผมได้ปลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าคุณสังเกตดูนะครับ จะมีทั้ง skill ที่เราเพิ่งปลดจากคลาสนี้ และบาง skill ก็ถูกส่งต่อมานะครับ จากคลาสสายเดียวกันก่อนหน้านี้ อย่างในที่นี้นะครับผมเป็นคลาส Berserker คลาสสายเดียวกันของ Berserker ก็คือย้อนกลับไปนะครับ ในคลาสที่สาม ก็จะเป็น Weapon Master คลาสที่สองคือ Warrior และคลาสที่หนึ่งนะครับก็คือ Fighter ตอนเริ่มเกม ในทุกๆคลาสนะครับจะมีสายเป็นของตัวเอง และเมื่อมาถึงคลาสสี่ ในส่วนของ Extend Mastery ของคลาสสี่ เราก็จะสามารถเลือกใส่ skill ของคลาสตามสายดังนั้นได้นะครับ นี่คือหน้าคลาสของ Granblue Fantasy Wiki นะครับ เข้ามาที่คลาสแล้วเลื่อนลงมาด้านล่าง ในตรงนี้คุณจะพบกับสายการปลดล็อกคลาสและสายการปลดล็อก skill นะครับ หรือหากคุณลองคลิกเข้ามาดูในคลาสใดคลาสหนึ่ง ตรงนี้ก็คือ Berserker นะครับ ในช่อง Data จะเห็นว่าคลาส Line เนี่ยมาจาก Fighter Warrior แล้วก็ Weapon Master มาจนถึง Berserker นะครับ คุณเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เราก็จะเห็นว่านี่คือ skill ของเขานะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น Extend Mastery ของตัวเขาเองที่เพิ่งปลดจากคลาส Berserker แต่เมื่อสักครู่คุณก็จะเห็นนะครับว่า Berserker เนี่ยมี skill ย่อยๆของ class line ตัวเองด้วยนะครับ อย่างตรงนี้ผมคลิกที่ Weapon Master แล้วเลื่อนลงมาดู skill ด้านล่างก็จะมีกับ สอง skill นี้นะครับ ทั้ง Brave Soul แล้วก็ Power Rise ซึ่งเมื่อกี้ก็รวมอยู่ใน Extend Mastery ของ skill ใน Berserker ที่สามารถเลือกใส่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดต้องการ skill ให้เลือกใช้อย่างเต็มที่เนี่ย ก็พยายามปลด Extend Mastery Skill ของคลาสในไลน์นั้นนะครับ ทุกๆ skill เลย เรากลับมาที่หน้า skill ของคลาสนะครับ เราจะพาไปดู skill อีกส่วนหนึ่ง เมื่อสักครู่เป็น Extend Mastery นะครับ ซึ่งเราก็ได้เห็นไปแล้วว่าเขามีการส่งต่อ skill ผ่าน class line มานะครับ เราคลิกไปที่ Filter และลองคลิก All Skill นะครับ All Skill ตรงนี้นะครับ คือ skill ทั้งหมดที่เราปลดล็อกมาจากคลาสทุกคลาส ซึ่งเราก็สามารถเลือกใส่ All Skill ตรงนี้ได้ตามสถานการณ์เลย แต่ All Skill ตรงนี้ไม่ใช่ All Skill ทั้งหมดนะครับ ที่มีอยู่ในคลาสต่างๆ แต่เป็น All Skill ที่รองรับ Sub Skill นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ Skill Revive เป็น skill ที่ใช้กันทั่วไปใน raid ใหญ่ๆนะครับสำหรับใช้ชุบชีวิตเพื่อน เราสามารถเลือกใส่ skill นี้ได้ครับ เมื่อใส่แล้ว skill ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อสักครู่ผมได้บอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็น skill ที่รองรับ sub skill นั่นหมายความว่ามี skill ที่ไม่รองรับ sub skill อยู่ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับ sub skill กันครับ ตอนนี้ผมอยู่ในหน้าของสายของคลาสที่ให้ sub skill เมื่อสักครู่กับเรานะครับ skill Revive นะครับ ถ้าเกิดดูจากในข้อมูลตรงนี้เนี่ย เราได้จากคลาส Bishop เมื่อเราปลด skill จากคลาส Bishop มาแล้วนะครับ skill นี้ก็รองรับการเป็น sub skill นะครับ นั่นหมายความว่าคุณสามารถใส่ skill นี้ให้กับทุกๆคลาสของคุณได้เลย ซึ่งจะแตกต่างกับ skill แรกนี้นะครับ กับ skill นี้ ซึ่งเป็น skill ของ class line นี้เท่านั้นนะครับ สาย heal เท่านั้นที่จะสามารถ cast skill เหล่านี้ได้ เนื่องจากไม่รองรับ sub skill นะครับ จริงๆแล้วสังเกตง่ายๆ ก็คือมันเป็น skill ที่ skill เฉพาะทางสำหรับ class line นั้นๆนะครับสาม skill นี้ อย่างในตรงนี้เนี่ยก็เป็น skill heal เพราะว่าถ้าเกิดให้ skill heal นี้กับคลาสใดก็ได้เนี่ยสมดุลคลาสก็จะเสียไปนะครับ เพราะฉะนั้นพวก skill ที่ควรจะเป็น skill พื้นฐานนะครับ อย่างการล้าง debuff บนตัวปาร์ตี้ ลบ buff ของบอส หรือแม้แต่การชุบชีวิตเนี่ยก็ถือเป็น skill ที่ยังยอมรับได้นะครับ ที่จะอยู่ในสายอื่นๆ ตรงนี้ก็คิดว่าสมเหตุสมผลนะครับ จากที่เห็นตรงนี้เนี่ยผมมี Revive แล้วก็ Dispel ซึ่งเป็น sub skill ทั้งคู่นะครับ เป็น skill ฟรีที่สามารถเลือกใส่ได้กับทุกๆคลาส ทีนี้ผมจะลองเปลี่ยน skill ที่ สาม นะครับ ให้เป็น sub skill ดู และเมื่อผมพยายามที่จะใส่นะครับ ตัวเกมก็จะเตือนมาว่าเราสามารถใส่ sub ได้แค่สอง sub skill เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่ skill กลางได้สอง skill และอีก skill หนึ่งเนี่ยเราต้องเลือกเป็น Extend Mastery Skill หรือว่า skill เฉพาะทางของสายนั้นนะครับ อย่างเช่นในตรงนี้นะครับผมจะลองเลือกดู เราก็เข้าไปใน Extend Mastery Skill นะครับ คลิกที่ Filter แล้วก็เลือก ทีนี้เราก็สามารถที่จะใส่ skill ได้แล้วนะครับ โดยรวมพื้นฐานของการใส่ skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ Class Extra กันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรที่พิเศษอยู่หรือเปล่า โดยผมจะขอเลือกเป็น Sword Master นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าของ Sword Master นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเพื่อดู skill เนี่ย จะสังเกตได้ว่าตัว skill ของ Class Extra Row หนึ่งเนี่ยจะถูกเซตไว้ให้แล้วนะครับ ถึง สาม skill แล้วมี free skill อีกหนึ่ง skill นะครับ ตรงนี้เป็นรูปแบบเดียวกันกับคลาสสามเลยนะครับ ซึ่งก็คือเขาไม่ได้ให้เราเลือกใส่ skill มากใน class Extra หนึ่ง เพราะว่า class ใน Extra Row หนึ่งเนี่ยเป็นทางผ่านไปสู่ Extra สอง นะครับ ใน Extra สอง ก็จะมีสายเช่นกันนะครับ อย่างเมื่อสักครู่ที่เป็น Sword Master เนี่ยก็เป็นสายเดียวกันกับ Glory Bringer ใน Glory Bringer นะครับ เลื่อนมาดู skill ก็จะพบว่าเขามี skill ที่ fix มาเนี่ยเหลือแค่หนึ่ง skill นะครับ แล้วก็มี sub skill ให้เลือกอีกสาม skill เหมือนกับ class ของ Row สี่ จุดที่น่าสนใจของ free skill ในส่วนของ class Row สอง ก็คือตรงนี้นะครับ ลองคลิกเปลี่ยน skill ดู เลือกฟิลเตอร์มาที่ Base Skill นะครับ ใน Base Skill ตรงนี้เนี่ยก็คือ skill ที่ส่งต่อมาจาก class Extra Row หนึ่ง ซึ่งถ้าลองคลิกดูในคลาสใดก็ตามของ class Row สี่ ลงไปนะครับ หรือในคลาสธรรมดาเนี่ย ในส่วนของ Base Skill เขาจะไม่มีนะครับ หรือแม้แต่บางคลาสนะครับ ใน class Extra Row สอง เนี่ย ก็ไม่ได้มีตัว Base Skill นะครับ ตรงนี้รู้ไว้พอเป็นพื้นฐานนะครับสำหรับการเลือกใส่ skill แล้วก็การปลด skill ของคลาสสายเดียวกันก่อนๆนะครับ ให้ครบเพื่อที่จะมีใช้ใน All Skill นะครับ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยเป็นค่อยไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมลงอาคารัมด้วยนะครับ เราพบกันใหม่ที่ SAN Danchou สวัสดีครับ